สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับโอตาคุไอแลนด์แอนิเมชันนะ อยู่ในคลิปเอ่อคลิปเฮียอะไรวะ คลิปอนิเมะรีวิว เอ้ยไม่ใช่ดิ คลิปโอตาคุสตูดิโอเทปอนิเมะรีวิว part ที่ part ที่แปดโอเค ขอบคุณมากครับ ไม่ได้อยู่กับผมคนเดียวนะครับ อยู่กับใครครับ ยี่สิบสี่ลาลา เตเลยครับปียี่สิบสี่ลาลา อาจจะ วันนี้เราจะมารีวิวการ์ตูนกันนะครับ จะมาบ่นจะมาด่าจะมา cast จะมาอะไรก็ตามการ์ตูนนี่มัน cast ได้หรอวะช่างแม่งเลยครับ ความจริงผมจะรีวิวเรื่องเอ่อ มาโยชิกิหรือฉันนี่แหละพ่อบ้านเนี่ยนะซึ่งเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากอะนะแต่ว่าไม่มีข้อมูลนะนะ ผมก็เลยมารีวิวเรื่องเอ่อ ชื่อภาษาไทยเนี่ยอาจจะ อาจจะ ฝ่าพิภพไททันนะครับชื่อภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษก็ Attack on Titan นะครับภาษาญี่ปุ่นก็ชิงเกคิโนะเคียวจินนะครับนะ ซึ่งเป็นที่ผมมารีวิวเรื่องนี้ผมไม่ได้ชอบแล้วครับแต่เพื่อนผมมันชอบครับเพื่อนผมมันอยากให้ผมรีวิวครับ รีวิวแม่มเบยไหนๆก็ไม่มีคลิปลง YouTube แล้ว รีวิวแม่มเบยนะครับ ใช่ไหมครับ อาจจะนะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับมารีวิวกันเลยเดี๋ยวเสียเวลา ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งนาทีสามสิบสองวินะสามสามวิสามสี่วิกูจะอ่านไปถึงไหนโอเคมารีวิวกันเลย นะครับ สำหรับฝ่าพิภพไททันนะ เขาก็จะมีคุณจ็อกเกอร์เกมเมอร์ล็อกเกอร์มาช่วยบ่นด้วยนะ ข้อมูลนี่ก็ผมจะเริ่มนับบัด now นะภายในเวลาสามวิกูจะพูดอะไรนักหนาวะ ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับในปีสองห้าห้าสามนะ อาจารย์อิซายามะฮาจิเมะ เป็นนักเขียนอายุยี่สิบสี่ปีนะครับได้เริ่มเขียนการ์ตูนเรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยนะครับแต่หลังจากได้รับการวิจารณญาณจาก ไอ้พวกวิจารณ์การ์ตูนนะครับ วิจารณ์ในแง่ดีอ่ะ อาจจะ การ์ตูนโป๊พ่องครับ การ์ตูนเขาออกจะออกจากแอคชั่นนะ แต่แต่ว่าหน้าพระเอกออกจากเกย์นิดนึงนะ อาจจะ ทำให้ไปปะเอ้ยปลายทุยบ้านโอ้ ทำให้ต้นต้นปีสองพันสิบเอ็ดนะครับยอดขาย ยอดขายในช่วง สามถึงสี่ เล่มแรกเพิ่มมากกว่า ห้าถึงสิบ เท่านะ ในในระยะ อืมใช่ OnePiece เยอะสุดแล้วในระยะเวลาสั้นๆนะกลายเป็นหนังสือการ์ตูนยอดนิยมเรื่องหนึ่งในญี่ปุ่นเลย เรื่องนี้นะได้วางจำหน่าย เล่มเก้าเคยประกาศยอดขายว่าทำได้ถึงสิบล้านเล่มนะซึ่ง OnePiece แม่งเยอะกว่าตั้งหลายโขนะ เออนะฮะ แต่ผมว่าการ์ตูนทำมาดีขนาดนั้นตอนจบแม่งก็ต้องสุดยอดนะ แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่อง OnePiece ทำไมครับ กรรม มาพูดถึงฟาวิโอไททันเนี่ยกรรม นะ ซึ่งขายได้ สิบ ล้านเล่มเมื่อ สิบสอง ธันวาคม สองพันสิบสอง นะ ก็วันโลกแตกป่าวะไม่ใช่มั้ง ซึ่งมีกำหนดการทำภาคคนแสดงเป็นภาพยนตร์ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งจะมีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ และกำลังทำเป็นอนิเมะณตอนนี้นะครับ เดือนเมษายนนั่นเอง อ่า ยังไม่มาภาคไทยนะ อืม ก็ดูซับกันไปนะครับ ไม่ซับก็ภาคมั่วๆครับ พวกแฟนดับอะไรพวกนี้นะ ถ้ามา ถ้ามาลิขสิทธิ์ไทย พวกซับก็ต้องโดนลบกันหมดนะ เนื้อเรื่องย่อประมาณว่าปี เจ็ดสามแปด นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบแปด มนุษย์เกือบ เกือบ เกือบเป็นหมัน เอ้ย ไม่ใช่ เกือบ เกือบตายห่ากันหมดนะ เกือบสูญพันธุ์ เพราะว่าเจอพวกคนยักษ์นะครับ เป็น มัน เป็นคนยักษ์กินคนนะครับ คนยักษ์กินคน กู กู กูงงแป๊บ อาจจะติดสตัน เออ เออ นั่นแหละ เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ยักษ์ที่กินมนุษย์จำนวนมากนะครับ จนมนุษย์ที่เหลือรอดเพียงนิดเดียวนะ ได้ก่อสร้างกำแพงใหญ่ขึ้นมา ให้ยักษ์มันปีนไม่ถึงเนี่ย คุ้มครองเมืองนะ เพราะว่ายักษ์ไม่สามารถ อืม ยักษ์ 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 ยักษ์รุ่นเก่าๆนะ ยังไม่สามารถผ่านกำแพง ห้าสิบ เมตรเข้ามาได้นะครับ จนผ่านมานานกว่าศตวรรษจนถึงปี แปดสี่ห้า นะ ผ่านมานานกว่าเกือบร้อยปีแล้วเนี่ย ร้อยปีกว่านะ ก็ได้มียักษ์ตัวหนึ่งครับ เป็นยักษ์ยัง ครับ หน้าตาเขาเป็นไงครับ <laughs> แดงแดง แดงแดงอะไรแดง <laughs> เออ อืม เป็นแบบกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งตัวสูงกว่ากำแพงครับ เป็นยักษ์ที่เรียกได้ว่าตัวใหญ่ที่สุดในหมู่ยักษ์แล้วกันนะครับ เป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในยักษ์นะครับ <laughs> มา <laughs> ได้มาทำลายกำแพง กำแพงที่กั้นเอาไว้นะครับ ทำให้ยักษ์ตัวอื่นนี่มัน เอ่อ เข้ามาได้นะครับ แล้วไล่กิน เอ้ย กูงงว่ะ เฮ้ย กูงงแป๊บ มันบอกว่ายักษ์ปีนข้ามไม่ได้ใช่ไหม แล้วไอ้ยักษ์ตัวนี้มันทำลายกำแพงได้ แล้วยักษ์ตัวเก่าๆมันทำลายกำแพงไม่ได้เหรอ เออ คนเขียนแม่งมีปัญหาละแท้หรือว่ามึงเอาบันไดมาพาด ช่างแม่ง อืมนะ ก็ไล่กินคนในเมืองนะครับ ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งต้องหนีไปกำแพงชั้นในนะ และเกิดการสูญเสียครั้งใหญ่นะ อาจจะเอเลนนะครับ เอเลนในวัยเด็กนะ ฝันจะเป็นคณะสำรวจของกองทัพนะ ในวันที่เกิดเหตุร้ายนั้น เขาได้เห็นแม่ของตัวเองโดนยักษ์กินนะ เออ แดกแม่งเลย ทำให้เขาเริ่มคิดถึงความอ่อนแอของตัวของพวกคนนะครับ ที่แพ้ต่อยักษ์ โอ้ แม่งยักษ์ตัวใหญ่แค่นี้เอง มึงแพ้ได้ไงวะ ไอสัตว์ <laughs> และขอสาบานว่า นะ อืม อืม และขอสาบานว่าจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับ <laughs> จะ จะเป็น เออ ใช่ จะเป็นคนฆ่ายักษ์นะครับ เออ ด้วยเหตุนั้นนะ เขาได้เข้าร่วมกองทัพกับมิคาเซะพี่สาวบุญธรรมของเขานะฮะ ผ่านไปหลายปีอ่ะ และเตรียมรับมือต่อกรกับพวกยักษ์ ที่ครองดินแดนของมนุษย์มาก่อนครับ อาจจะ การต่อสู้จนร่วมเข้ากองทัพในปี แปดห้าศูนย์ พวกเขาได้จบหลักสูตรทหารฝึกหัดและเตรียมต่อกรกับพวกยักษ์นะ ก็จะเป็นการ์ตูนแนวแอคชั่นบู๊ล้างผลาญกับยักษ์นะ เดี๋ยวผมจะเอา พี วี การ์ตูนเรื่องนี้ใส่ไว้ใต้ description นะครับ หรือใต้คลิปนั่นเอง พูดถึงตัวละครกันบ้างนะครับ คุณลองอ่านชื่อ อ่านชื่อไป เออจะกรรม กูอ่านเองก็ได้ เอเลนเยเกอร์นะครับ เอเลนเยเกอร์ พากย์โดยคาจิยุกิ ตัวเอกของเรื่องที่สูญเสียแม่ไปในวัยเด็กนะครับ ต่อหน้านะครับ ที่โดนยักษ์แดกนะครับ เคยช่วยมิคาสะจากผู้โจรในปี แปดสี่สี่ จนถึง จนเป็นคนหัวรั้นใจร้อนยึดมั่นในอารมณ์ แต่ก็มีความพยายามสูงแล้วก็น่าเกนะครับ เขาอยู่ในอันดับที่ห้าของกลุ่มทหารรุ่น หนึ่งศูนย์สี่ หลังต้องปะทะกับไททันอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษต่างจากคนจึงเชื่อว่า ตนเองเนี่ย มีอันทุย ต้นเหตุมาจากพ่อนะครับ มาจากยายาที่พ่อให้มานะ พ่อพ่อเขาชื่อว่าคริชาเยเกอร์นะ ฉีดเข้าร่างกายหลังสูญเสียแม่ไปนะครับ แล้วแล้วพ่อก็หายไปนะ ซึ่งไม่รู้ว่าพ่อนี่ไปข่มขืนยักษ์ตัวเมียแถวไหนก็ไม่รู้นะครับ อาจจะกำโทษ <laughs> กำโทษ ไอ้เมื่อกี้ตัดไปนะครับ คุณอย่าไปสนใจนะครับ ที่ผมพูดข่มขืนยักษ์อะไรเมื่อกี้อย่าอย่าไปคิดนะ อ่า มิคาสะหรือมิคาสะแอคเกอร์แอคแอคมิยาบิมิยาบิแอคเกอร์ทุยไม่ใช่ มิคาสะแอคเกอร์นะครับแอคเกอร์แมน พากย์โดยอิชิคาวะยูอิ เดี๋ยวผมจะเอารูปใส่ให้ดูด้วยนะครับ พี่สาวบุญธรรมของเอเลนนะครับ สูญเสียครอบครัวไปจาก พวกโจรที่เรียกค่าไถ่นะครับ เป็นคนใจเย็นควบคุมสถานการณ์ได้ดี เธอเป็นคนอัจฉริยะสามารถผ่านการฝึกต่างได้อย่างง่ายนะครับ และมักจะไม่ค่อยมีประโยชน์ในการต่อสู้มั้ง มั้งใช้คำว่ามั้ง น่าจะเป็น พวก จากการเดานะ ผมน่าจะเป็นพวกใช้สมองนะครับ ใช้สมองในการต่อสู้นะ ไม่น่าใช้กำลัง เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มฝึกหัดนะ โอเค อามิน อันเลโด พากย์โดย อินเอายอบ มาลินะ ผู้อ่านไม่ออก การโทษ เพื่อนสนิทของเอเลนนะครับ ที่จิตใจร่างกายค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ตุ๊ดนิดหน่อยนะครับ ได้รับการช่วยเหลือจากเอเลนมี และมิคาสะบ่อยมากนะครับ บางครั้งก็แสดงความคิดเห็นอาจจะ และความกล้าหาญเพื่อปกครองนะครับ คนอื่น ไม่ติด top สิบ ของทหารระดับรุ่น หนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์สี่ คุณทำอะไรอยู่ครับ คุณจ็อกเกอร์เกมเมอร์ล็อกเกอร์ครับ เครียดทำไมครับ แจนกิวชูตาย ภาคโดยทานิยามะฮิโชไม่ผมช็อตไหมครับ ไม่จริงเหรอ ทหารฝึกหัดรุ่นหนึ่งศูนย์สี่ฮะอันดับหกเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายใช้เครื่องมือเคลื่อนที่สามมิติอย่างชำนาญ แต่เพราะมั่นใจในความสามารถของตัวเองเกินไปทำให้ทะเลาะกับคนอื่นอย่างง่ายดายนะครับรวมทั้งเอเลนก็เคยทะเลาะกับเขาด้วยนะไอ้นี่ดูจะเป็น เด็กเกรียนนะครับเด็กเกรียนแห่งการ์ตูนเรื่องนี้ ดูดูทรงผมก็รู้แล้ว เด็กเกรียนแห่งชาติ ไลเนอร์บราวน์ภาคโดย โฮโซยะโยชิมาสะ ทหารฝึกรุ่นหนึ่งศูนย์สี่อันดับสองแข็งแกร่งและร่างกายจิตใจเป็นคนที่นิสัยดีมีน้ำใจจึงได้รับความเชื่อใจจากทหารคนอื่นนะแต่หน้าตามันจะโหดไปหน่อยไหม เรลทูทูเบอร์ภาคโดยฮาชิซุเมะโทโมฮิชะโทโมฮิสะ ทหารฝึกรุ่นหนึ่งศูนย์สี่อันดับสามความสามารถโดยรวมสูงทักษะการต่อสู้ดีเยี่ยม เอ่อแต่เป็นคนขาดความกระตือรือร้นนะทำไมการ์ตูนเรื่องนี้มันทำหน้าตาได้ไม่เหมือนกับ character เลยวะ ตาม ไมค์ก็ขยันช็อตกันเหลือเกิน อันนี้เลย เลเลโอนฮาร์ด ภาคโดยชิมามุระยุย ทหารฝึกรุ่นหนึ่งศูนย์สี่อันดับสี่หญิงที่ไม่เคยสนใจสิ่งรอบข้ามชอบลุยตัวคนเดียวทะลุ และมุทะทุยถนัดต่อการต่อสู้แบบมือเปล่าที่ถูกสอนจากบิดาจากพ่อของเธอนะครับ มาโก้บอททำไมตัวละครมันเยอะจังวะ มึงขี้เกียจตัดต่อโดยโอซากะ เลียวตะ ทหารฝึกรุ่นฝึกหัดรุ่นหนึ่งศูนย์สี่นะครับอันดับเจ็ดเขาฝันว่าจะเป็น สารวัตรตำรวจเพื่อจะทำงานให้กับราชวงศ์ ไอ้นี่สิวเยอะเว้ย โฮนี่สปริงเกอร์ภาคไทยโดยเอ้ยไม่ใช่ภาคไทยดิภาคญี่ปุ่นโดยชิโมโนะฮิโร่ ทหารฝึกรุ่นหนึ่งศูนย์สี่อันดับแปดค่อนข้างซื่อนะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เก่งและหัวไม่ดีนะครับไหวพริบยังไม่ค่อยมีนะ ชาชาเบลบลาวส์ชาชาบลาวส์ ภาคไทยโดยเอ้ยภาคไทยเฮียเลยโอ้ทำไมกูชอบพูดภาคไทยเว้ย ภาคโดยโคบายาชิยู นี่มันคนเดิมกับคนเมื่อกี้ป่าวะ ทหารฝึกหัดรุ่นหนึ่งศูนย์สี่อันดับเก้าอดีตโจรสาวสนใจแต่ของกินไม่ชอบทำอะไรระบบ และ ไม่ค่อยเคารพครูฝึกจน ไม่เหมาะจะเป็นทหารนะแต่ลางสังหรณ์แม่นยำลึกๆก็มีฝีมืออย่างคาดไม่ถึงนั่นเอง คุณจ็อกเกอร์ครับคุณเงียบไปนะครับ เครียดอะไรทั้งหนาครับ อาจจะกรรม เออคริสตาเลนพากย์โดย มิกะมิ ชิชิโอริ ทหารฝึกหัดรุ่นหนึ่งศูนย์สี่อันดับเซเม ยูเมนะตัวเธอ ไอตัวเธอเป็นเพื่อนกับเราไหมตัวเธอ และเคยช่วยเหลือชาชานะครับ ตอนครูฝึกลงโทษนะครับ คนสุดท้ายของเราครับ ยูเมล ยูเมลนะตัวเธอ ยูเมล ยูเมลนะทำไมชื่อนายตัวเนี้ยยูเมล พากย์โดยฟูจิตะซากิเพื่อนสนิทกับคริสตาไม่ติดท็อป สิบ ของทหารรุ่นหนึ่งศูนย์สี่นะตัวเธอ นะครับ แล้วก็ยังมีตัวละครอื่นอีกมาก ซึ่งผมจะไม่ค่อยเจาะลึกเท่าไหร่นะ โอเค อาจจะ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  ช่างแม่งนะครับ สำหรับการรีวิวการ์ตูนเรื่องอฉันนี่แหละทุยไม่ใช่ Attack On Titan ชินเกคิโนะเคียวจิน แล้วก็ที่คุณจ็อกเกอร์เกมเมอร์พูดไปนะ ฝ่าพิภพไททันนะ ก็นะ ใครชอบแนวนี้ก็ไปดูกันได้นะ นะ มังงะนะ นี่เราก็ถ่ายมา สิบสี่ นาทีแล้วนะ ก็เทปนี้ก็ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ ก็น่าจะตัดต่อเร็วอยู่นะ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล นี่เราก็ถ่ายกันวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะ อาจจะลงวันนี้ก็ได้นะ อ่า วันนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ข้อมูลแล้วก็แหล่งอ้างอิงไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เครดิตก็จากเว็บการ์ตูนบากะไทย ดอท คอม นะ นะครับ คุณจ็อกเกอร์เกมเมอร์ล็อกเกอร์ครับ จะฝาก จะมีอะไรจะฝากผมเนี่ย ทุยผลงานเนี่ยครับ เย็ด ไปไลค์กันด้วยนะ เออ เดี๋ยวผมจะเอา เออ คุณมีลิงก์ Fan page คุณไหมครับ กรรม ผมใส่ไว้ใต้ description แล้วกันนะ อาจจะกรรมโทษ นะ ก็ถ่ายกันมา สิบห้า นาทีนะ สิบห้า นาที อาจจะบอกลาคุณผู้ชมหน่อยครับ คุณจ็อกเกอร์เกมเมอร์ล็อกเกอร์ครับ บ๊ายบาย นะครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการ ทุยไม่ใช่ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย